ก็ต้องเยียบเขาเด้อมาเลยกราบำงามสวัสดีทุกคนนี่กลับมาพบกับโมในส่องโมสาวไทยแดงเอาเป็แมนไตแรงอะ่ะแม จากทีซาวโมห่างหายเป็นนานแฟนน่าเนอะวันนี้สาวโมก็จะพาทุกคนมาเบึงไหคลองอันนายพลนายพลจะอีนายพลจะอิพุ่นเทียงไฮหลังจากที่เรากินข่าวแหลมเมติกีอยู่ที่ซองไม้มกุลนะพี่น้องเนาะตอนนี้กามาอยู่ซองซาวโม่เหรอพี่น้องสำหรับซับเปลี่ยนเพื่อว่าบ่ให้ซองซาวโม่หันเงาเกินไปเพราะว่าเอฟซีถามหาตลอดตลอด ซามโมพามาเหยังนี่ผ้ามาแค่ผกาหรอกวกนี้ก็จะมีเสือผักกุดงเงนาะครัก็จะมีสามารถซุปแกงหรือเห็นยังกินกรไดตอนนี้ห้อนหวามโมลืมล้ซา, <laughs> า,มโ,มามโม้เลยซามโม้โอ่ะาโมผกุญงลายๆไปสามโม้ไปเบิ่งกหมอกเพชรไปผักกุดงงือจีดได้ล้ว หรือเก็บเก็บยัง่พักกูดงองห้เยเมยาไว้ไาหานีอ๋อเอาใจเมญาใจคุณแม่คุณแม่สามีอ,นนอาใจปานียังขขอตขาดองืเนี่ยขาดอต่ขาดขาดองตัวแพ่งเนาะเขากําลังมาต่อเนาะานคุณยายยังบาเตายสีบวแพงคุณยาย่าอ๋อ คุณยายมาแล้วผิดชอบเดือนคนุณยายอยู่ญี่ปุ่นมาแสนคาดองแสนไปบาทบบแพงมาสักก็แพงเป็นล้านบ่หรอกเนี่ยผูดทุกผูจนเนาะคนลาวกับคนไทยจะไปเทียบกันได้ีนนแสนปบาทหนึ่งก็โอ้โหแสนแสนสมมติว่าแสนบาททันคันมาไหลเรดเงื่อนตอนเนี่ยนเขาไหลเป็นหาสิบล้านแล้วบางคนก็ไหลสี่สิบแปดล้าน หน่อยส่วนหน่อยที่จะไล่สี่สิบห้าล้านต่ออันหนึ่งแสนบาทฮเรทเงินหันแบบว่าเงินลาวเนี่ยคาตัวหันอ่อนอ่อนอ่อนเอเลคือกับอันแต่ก่อนนี่สูงแข็งกว่าอันเงินเวียดเดี๋ยวนี้นี่เงินเวียดกับแบบว่ายังแบบน,นั้นน่ะนะพี่น้องเงินลาวเขาไปสื่อยังบดได้เจ้าอย่างแล้วนะอืมกุกใจแห้งตอนนี้หาเงินงบงบงบ,งบเอามากับพพอเฮ็ดเท่านั้เฮ็ดยัง สินขากับแพงน้ำมันพืชกัขวดละสามสิบห้าพันกีบแปดสิบบาทบอกวะแปดสิบบาทเก้าสิบบาทบอกเกือบร้อยอืออันนี้มันให้ทั้งอันนั้นให้เราปีกายทังเทิงผลก,ก็คือกัน,นแต่ว่าปีนี้เฮ็ดน้อยเดี๋ยวพอโบวไวไปซามโมแดดหอนแล้วสาโมกบไปใส่หมวกแล้วก็ว ขึ้นไปฮักนอเดี๋ยวสาวโมจะดำไป FC เป็นห่วงบาคุนนี่เป็นห่วงะบ่บ่คุณบ่หูจิเป็นห่วงยังทำไม,ำไมบ่หูคุกับฉันอย่างนี้โอ้สาวโมเหยียบเขา้าเน่มีความผิดอย่างมหันเลย<อ>เหยียบเขาเบ่าตนเดี๋ยวปานขาคนตาย ไปไปไปเดี๋ยวไปผอกันบนหาหนองเห็นเนอะเห็น้องเนาะสามโม่เป็นเมาเก็บผักจังแมนอ่อนซ้อนอ่ะเนาะเพุ่นโดนโดน,โดน,โดนได้มาบ่นนอกบ่นหน้าพี่เพราะว่าอยู่พุ่นกว่ามิเตะมันยังก็เปิดพัดลมวื้วื้ววื้อแล้วก็อาปากตาเขือกอยู่นั่นนึงกลับไปหานหาพุ่นก็ยุติแอร์โซอ้าวโอ้โหเป็คจะเป็นไฮโซอีกครงคือไฮโซแทบอ่ะสัมโม

Sắp mua phòng nó học Cái phát là có tổng phong nó rồi, อาสาวโมปลอกนอไปให้เมญ่าตบอะเจ้าค,ค,คือหายอะไรนายพลเป็นผู้หักได้หกหนอเนาะได้หกห้างอาโอ้ยเอฟซี FC ตกใจมาลวตอนนี้ <c oughs> เสียงไอ้ดังแบบว่าปั่นง้อลมคอยตายเคนน้อเพีนน้องเนาะ หลังคมสั์ฝังสัเจงเียงดังฟังสัดอ่ะพี่จะส่หอยูโคจชควัาจะถ่ายงูยิ้มน่จะมาเนาะ เีสนตายยกโคคาพี่เกใช่หุบสิไปเอาก็จะมาติดมะเฟษตอมะเฟษก็เป็นไรหลายมะเฟษให้เราไปอยู่แค่มส่วน่ระองเก็บเถอะพ่นไปอยู่ในพุ่นอยู่ป่าเราอืม ซาโมขันที่ให้มาเฮ็ดให้เฮ็ดสวนอยู่แบบนี้ก็บจีพอเป็นไปได้อย <laughs> ู่วะพอจะเป็นไปบอดายหัรหยอนยังคือเป็นไปบอดามันลำบากเกินโอ้เจ้าใส่ข้าวมาลำบากบ่บ่เฮาเลยจีบหนี้มาแล้วนะเทียบกลับมามันก็คืองเป,ไป็นใจบอด้เพราะว่าเจา้าเคยสบายแล้วนี่เจ้าเป็ ถึงมึงน,นอกมึงหน,น้าทาบปจิไปเหียนลรมาหรือมาเห็ดหายแล้วจิไปเหียนเ,ยยเ,น,เนี่ยเสียฝาซึ่งกนหิ้งจะห่าก่เฮ็ดเพราะมัน,นจำเป็นเลยนะจ่ก่บุเห็ดเป็นแนวี่รอเี็ดพอของป้าของอไปน้ำก่นสอโมงไปเลย ขันอยากได้คนนี้ไทยเก่งๆปีนอขมเก่งๆนี่ไปหาน่ได้มข่าั่าน้ามีเลเด้วไมปากนมันเผ็ดปีนี่เลยมันเผ็ดหาเหาแต่ต้นมันก็ยังบวตายเนาะยังงามคือเก่าอันนี้หาสาจ่มาสอหามโม่สินีอ๋อหาสาให่หาสาว่า อาวด่าจ้าเนฮักษาได้ฮักษาป่ะสามโมคือหูหูแต่คำเดียวอันฮักษาฮันแซ่แล้วหู้มเลยว่านะบวไหวเลยบวไหวเลยถึงมาขี้เถียฉันไม่โอเคเลยจะบ้าบอ นี่แหละคือกฎของการหามเอาฟัวไ้เด้อทุกคนเราต้องมีอาสีพดีๆคอยเอาเราจึงต่อมาเป็นแบบนี้อันนี้ก็เธอเลียเธอและเธอนี่แล้วแลจมไปลายเนาะบอกคุณเนาะบอกคุณจะไม่ให้ฉันทำอย่างนี้ใช่ไหมให้เธอทำอย่างนี้ฉันกลับตัวตอนนี้ทันไหม ตัวก็ไม่ได้ให่เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงโอ้ยทางหลังทางนี้ก็เอยอคุณผู้ชมคุณต้องมาดูทางนี้นะมันเยอะมากเยอะจริงๆ มานางเจ้าแล้วพี่เลยงานไหนที่มามาพวกเขาวพี่แต่สดๆแล้วก็เชียร์ปอแล้วล่ะเรารูที่มีจออ่าเก๋มาจอออมสิมันนออ่าเชียร์ซ้ายกูอ่าเชียร์ซ้ายฮกูแค่จะบออาจารย์ไม่สุกเสียบ่ในพยพลเอ่อมีแต่ซุ้มเดียวนี่เอาซุ้มนี่แล้วก็กลัำมือเอาไว้สักคีบเก็บแล้วแม่จะกลับไก็อ่นนากเ็เห็น,นหกเห็นดีอ๋เห็นหกบอ เงินบอกใไหมมาเลยเงินางซ่อมอ่ะสนตอนนี้เฮาก็ปิดมาเฟดเป็นทีดลิบลวดแล้วนี่เนาะหลายหลายมาเฟดสูงนี่ก็จะเป็นราคาเนาะเพราะว่าอยู่ตลาดมันหันจะเมนหน่อยพอสูงนี่จะบูมินทางนี้เมนยังอันนี้ก็จะเมนบรรดาักเนาะอันน่าปอกไปมือกี่ฮันน้อยยุ่ง่ายจะบูเห็นะ การพาทุกคนมาเบิงสวนเบิงไฮของฐานในคนอีเฮาก,ก็จะประมาณนี้คลิปนี้เนาะพอสมูก็เฮิงเลยลงคลิปแล้วทุกคนฝากทุกคนไปกดไลกดแสคลิปของซามูเลยเนอะอถ้าอยาเห็นซามูหล,ลายๆไปเบื้องที่สองไม้มูกุลเนาะมันบอกไม้มูกุยพอซามูบุท่านมีบุมีเวลาเห็ดร้ายเราก็เลยว่าเดนโดนจะามาพาคลิปหนึ่งแบบนันซะอา้าคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แท้ๆแล้ว สบายหนีกับชิคก้าก้าสบายดีพากเลยเด้อไปชุด